สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ เราจะไปกินกาแฟครับที่ Art Cafe นะครับ เป็นสวยมากครับ เป็นรูปทรงสวยมาก เป็นคลาสสิก เป็น ดูว่าสะดุดตาปุ๊บหลังคาออกสี ดำเขียวนะครับ แล้วก็ แล้วก็ตัวสีก็มี normal เนาะ ก็อยู่ติดกับอ่าอะไรเรมิกาอาร์ตมีอ่าเอมิกาอาร์ตแกลเลอรี่ แล้วก็อยู่ฝั่งนี้ก็เป็น โบสถ์นะครับ เคนซิงตันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มีทั่วๆไปแต่ ราคาประมาณ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้า ตอนนี้มีโปรโมชั่นช่วงเปิด เปิดอะไรกันเปิดอ่า เปิดคาเฟ่อ่าซื้อหนึ่งแก้วก็จะได้ เข้าไปชมอ่าฟรี มีก็เรียกสวนเหมือนสวนอีเดนสวนของยุโรปอะเนาะ ซึ่งปกติก็เข้า เจ็ดสิบห้า บาท เข้ากันไปฟรีแล้วมาเดินดูนะครับเชิญครับ โอเคครับ นะครับ โอ้เข้ามาก็สวยครับ ข้างในสวยมากครับ นี่ครับ ครับสวยมากครับ ก็จะมีที่นั่งพักสองสี่หกสวยๆเย็นๆตาครับ เอามาแอร์ครับแอร์ครับ อ่า ก็มีเอสเปรสโซ่เอเปกาโน่คาปูชิโน่มอคคาลาเต้นะครับ กาแฟส้ม กาแฟน้ำผึ้งเลมอนโกโก้ ครับวันนี้วันที่สองกรกฎาคมหกห้านะครับ ตอนนี้ก็ผมก็มาซื้อกับครอบครัวสามแก้วนะครับ อเมริกาโน่ อันนี้เสร็จแล้วเนาะ โอเค เรามาชิมดูว่ารสชาติเป็นแบบไหน เราไปดูกันครับ ครับตอนนี้เราก็เดะกาแฟนะครับ กาแฟ อาร์คาเฟ่สวยครับติดสวยมาก ตอนนี้ก็จะมาลองชิม นี่แปดสิบบาทนะครับแปดสิบบาท ของลูกสาวก็ส่งสั่งเอสเปรสโซ่ของแม่บ้านก็ส่งสั่งอะไรไม่รู้ครับรวมแล้วสองร้อยสี่สิบบาท ก็อันนี้เป็นมีการใส่น้ำผึ้งนิดนึงนะครับ ก็ใส่อะไรก็ได้ปกติใส่น้ำเชื่อมใส่อะไรผมไม่ใส่ อ่าอันนี้จะลองดู รสชาติเป็นแบบไหนนี่ก็คงก็เหมือนทั่วๆไปเนาะแต่ว่าตอนนี้วันนี้วันที่สองกรกฎาคมหกห้านะครับเอ่อก็ มา วันนี้วันหยุดเนาะวันเสาร์ก็มา กับลูกมาถ่ายรูปมาหาดูบรรยากาศนะครับ ดูข้างนอกครับนี่ครับ โอ้เขาใหญ่เลยครับเนี่ย สลับซับซ้อนสวยมากนะครับ อ่าลองชิมหน่อยครับ ผมคนเลยนะมีน้ำผึ้งใส่นิดนึงใส่แค่นี้นิดนึงครับ ถ่ายรูปผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวทุกคนขอไปโชว์ป้ายโชว์ป้ายนี่ โอเคครับรสชาติก็ขมครับเป็นกาแฟกันที่ที่ขมเหมือนเดิม อ่าโรบัสต้าหรืออาราบิก้าผมไม่รู้นะครับอันนี้ก็นี่ของของลูกสาวนะครับอันนี้สั่งเอสเปรสโซ่นะครับ เป็นฟองนมเนาะนี่เนาะหน่อยเนาะอันนี้ของแม่บ้านอย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่า โกโก้โกโก้เย็นนะครับ เป็นก็ใส่อะไรไม่รู้ไม่รู้จักเอเป็นครีมครีม ก็ อืม เป็นไงรสชาติเป็นไงบ้างถามแม่บ้านไหมครับ เคยมาไหมครับ นี่เพิ่งเปิดเนาะ อันนี้ได้เดือนตอนนั้นมียัง
อ๋อมีแล้วค่ะ
อันนี้
เออยังยังยังค่ะตอนนั้นยังไม่
ไม่มี อันนี้ก็เปิดเดือนได้สอง
ไปพักที่โรงแรม
อืมเดือนได้เปิดได้สองเดือนนะโรงแรมอยู่ฝั่งไหนฝั่งนี้ไหม
ตรงไปอีก
นี่ครับโรงแรมครับโรงแรมเคนซิงตันอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นโรงแรมระดับห้าดาวห้าดาวเลยนะครับเพราะงั้นก็ว่างก็มาเที่ยวกันนะครับ ที่เขาใหญ่พิมพ์ว่า K อะไร K E N Ken S I T Sing Ken Sing T O N Kensington โอเคครับ ก็จะมาเจอสามอย่างมีโบสถ์เคนซิงตันของของคริสแล้วก็มีกาแฟนะครับคาเฟ่มีขายขนมมามอน แล้วก็มี art gallery เป็นมีกลางอันนี้ครับ อันนี้ก็
ที่นี่เค้กอร่อย
เดี๋ยวต้องไปชิมเค้กมีคนเชียร์ครับสวัสดีครับ
ที่นี่เขามีเค้ก
สวัสดีครับ